ปรบมือนักอนุรักษ์
เฮ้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  ใช้อย่างคุ้มค่าดูแลรักษาและเพิ่มพูนโป๊ะเช ครับ สวัสดีครับ ผมสุชาติคำพาตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาเอกชนครับ ต้นไหน แต่ถ้าตัวใหญ่เนี่ยเราดูรู้แล้ว ความภาคภูมิใจที่ได้มาทำงานและมีส่วนร่วมในที่นี่นะครับ แต่ผมเองเนี่ยเคยเป็นนักเรียน ได้ถูกผ่านกิจกรรมอบรมค่ายแบบนี้มาก่อนนะครับผ่านไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วกลับมากิจกรรมในรูปแบบนี้อีกมันกระตุ้นในหัวใจเหมือนมีความรักนะมีความหวงแหนในผืนป่ามากขึ้นนะจนได้มีโอกาสได้มาร่วมทำงานที่นี่ครับนะก็เหมือนเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่เจริญ งอกงามขึ้นนะ